เครียดเหรอลูก หืม ฟูฟูไม่ลงไปข้างล่างเลยอ่ะ หืม น้องเอาน้องกลับไปส่งแล้วลูก รู้ไหม ไม่ต้องเครียดแล้วหืม เนี่ยเครียดนะครับเนี่ย พอเอาน้องเข้ามาก็ จะแอบขึ้นมานอนอยู่ข้างบนนะครับ หืม ดูทำหน้าดิหน้า โอ้หน้าแก่เลยเนี่ย ทำหน้าอย่างนี้หน้าแก่เลยลูก แอบขึ้นมานอนบนห้องอะเนี่ย ไม่เอาน้องเลยอะ หืม ไม่เอาน้องเลยเนี่ยนอน นอนอยู่บนห้องนะครับเนี่ย คือไม่ยอมนอนไม่ยอมลงไปข้างล่างเลยนะครับ เวลาเอาน้องเข้ามาในบ้านเนี่ย นะโอเคโอเคลูกนอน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  นอนนะคะ รู้ไหม หืม นี่ทำหน้าแก่เลยเนี่ยทำหน้าแก่เลยเนี่ย หืม เครียดมากเลยนะครับ ฟูจะนอนอยู่ข้างบนใช่ไหมลูก หืม หนูจะนอนข้างบนใช่ไหม ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด นอนเลย แล้วไม่ยอมนอน <laughs> ไม่ยอมลงไปข้างล่างด้วยนะครับ จริงๆเลย จริงๆเลยเด็กคนนี้เนี่ย เดี๋ยวนอนอยู่ข้างบนนะรู้ไหม เนี่ยคืออาการของคนไม่พอใจนะครับก็ ไม่ยอมลงไปข้างล่างเลยนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้อยู่บนห้องทั้งวันเลยนะครับ บอสของเราเนี่ย ปล่อยให้เขานอน เราไม่กวนเขานะครับ